ดอกไม้ หน้าบ้าน กำลังบานสวยเชียว บานบุรี ดอกใหญ่ ดอกเล็บมือนาง ทองอุไร เหลืองอร่าม พร้อมกับตัวบ้านกับสีเหลือง เหลืองเป็นวัดเลย ลมเย็นสบายเชียว ชอบมากๆ เลยดอกไม้เนี่ย เล็บมือนาง ทองอุไร บานบุรี ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะเช้าเนี้ย แต่สงสัยบ่ายๆ นี่ตกอีกแล้วล่ะฝน ตกดีๆ โคราช